สวัสดีครับวันนี้ ทางกอหญ้าฟาร์มได้จะส่ง แบบท่อนพันธุ์หญ้าฮาราฟัสบราซิลนะครับรากม่วง นะครับ โปรโมชั่นผมแจ้งไว้ในโพสต์แล้วนะครับ แบบท่อนกับแบบต้น จะเป็นคนละราคากันนะครับ อันนี้ผมจะส่งให้ฟรีแล้วก็มีแถมทุกโปรโมชั่น เป็นท่อนพันธุ์แก่นะ ก็จะมีค่าเข้ากันไปนะครับแบบมีรากและไม่มีราก สำหรับที่ไม่มีรากเขาก็จะไปแตกตามแบบนี้นะครับ ก็สามารถปลูกได้เหมือนเนเปียทั่วไปทุกอย่าง แล้วก็ผมจะ อบกับฟางนะครับ แล้วก็ผมน้ำ ก่อนนำส่งให้กับลูกค้า ส่วนแปลงหญ้านะครับก็จะมีในเพจ ในกลุ่มใน YouTube นะฮะลองติดตามดูได้นะ อันนี้เป็น ต้นพันธุ์ที่ว่าไปติด <laughs> ช่วงปีใหม่นะครับ อยู่ในกล่องต้องเป็นอาทิตย์ เขาก็งอกรากออกมานะครับ สามารถกลับมาปลูกได้ แต่ว่าโดยปกติที่ผมส่งจะอยู่ในเกณฑ์ สองถึงสาม วันครับอันนี้มันติดปีใหม่นะครับพนักงานเขา น่าจะหยุดกันเยอะ อยู่เจ้าเดียวนี่แหละครับตั้งแต่ส่งมา แล้วก็จะแพ็คแบบนี้นะครับแล้วก็บรรจุลงในกล่อง สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า หรือไม่ก็ทักแชทนะครับแล้วก็ทักไปทางเพจได้เลยครับสวัสดีครับ